เมื่อไหร่ต้องใช้ PRP ในการนำมาฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ ต้องเข้าใจก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ย PRP เนี่ยถูกนำมาใช้ในเรื่องของศัลยกรรมตกแต่ง เช่นเรื่องของการปลูกผม ในเรื่องของการรักษาภาวะเข่าเสื่อม ในเรื่องของความงามที่เอา PRP เข้ามาในเรื่องของการฟื้นฟูหน้า ก็จะมีข้อมูลของการนำ PRP ในเรื่องของการรักษาการหย่อนสมรรถภาพ เพราะเราเชื่อว่าในตัวของ growth factor หรือสารกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดที่เราได้จากการนำตัวเลือดไปปั่นเพื่อเอา PRP หรือว่าเด็ดเลือดความเข้มข้นสูงอยู่ในน้ำเหลืองเนี่ยแล้วฉีดเข้าไปในองคชาตเนี่ยทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างเส้นเลือด หรือการฟื้นฟูเส้นเลือดให้กลับมาปกติเนี่ยงั้น PRP ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ แล้วคุณจะใช้เขาเมื่อไหร่ล่ะก็ต้องเข้าใจว่าตัว PRP เนี่ยให้ผลในเรื่องของการฟื้นฟูได้ แต่จุดสำคัญก็คือตัวเขาจะออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น ถ้าคุณมีเรื่องของการกระตุ้นการบาดเจ็บอ่อนๆหรือใช้ตัว Shockwave หนักงั้นการใช้ PRP ถ้าใช้ตัวเขาอย่างเดียวก็อาจจะต้องใช้หลายครั้งหน่อย แต่ถ้าคุณมีเรื่องของการใช้ PRP ร่วมกับ Shockwave ให้เหมาะสม อันเนี้ยจะเป็นตัวเร่งผลให้การฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศได้ผลตอบสนองสูงขึ้นมากขึ้น แล้วก็เสถียรขึ้น PRP ใช้ได้ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศครับ